ใครก็ตามที่ซื้อกล้วยทอดคุณยายของมะตูมนะฮะรายได้เราจะนำไปทำบุญทั้งหมดเลยผู้ชายของหลิวที่มาด้วยหล่อมากเลยเอาไงดี
เฮ้ยอย่าเลยอ่ะ
จะอุดหนุนกล้วยไหมถ้าไม่อุดหนุนจะแพนกล้องแล้วนะจะ
โหนโหน
วอเอเอเอวอเอเอเอวอเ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 อ เอ๋กับผู้ชายไม่พูดเยอะอ่ะ
ฉันชอบผู้ชายอ่ะ
อุ้ยชอบผู้ชายอีก เหมือนแม่ผึ้งอะพยายามจะบอกเราว่าไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคจะเกิดขึ้นในชีวิตเรามากมายขนาดไหนอะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี วันนี้มะตูมพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่งานแม่ผึ้งพุ่มพวงนะครับครบรอบการจากไปของแม่ผึ้งเนี่ย30 ปี ซึ่งวันนี้คือวันที่ 18 และเป็นวันสุดท้ายเป็นคืนสุดท้ายแล้ว เนื่องจากว่ามะตูมเองก็เป็นลูกหลานคนสุพรรณเนาะมะตูมก็เลยแบบว่าไหนๆเราทำช่องแล้วเนี่ยเราก็อยากจะพาทุกคนมาดูว่าปีนี้เนี่ยเขาจะจัดอย่างยิ่งใหญ่ เขาจะจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนว้ายตัวใหญ่มากอยากกินน่ะคือต้องบอกก่อนว่าปีนี้คนเยอะมาก เราจะเจอร้านค้าอาหาร เครื่องดื่ม ของเล่นเสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พลาดไปปีนี้ อยากให้มาในปีต่อๆไป เวทีเนี่ยก็จะมีศิลปินดารานักร้องนักแสดงหลายๆคนนะฮะที่อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะเข้ามาทำการแสดงให้แฟนๆที่มานั่งรอกัน ซึ่งโชว์อ่ะเขาเริ่ม6 โมงแต่เนี้ยเพิ่ง5 โมงอ่ะมีคนมาจับจองที่แล้วนะคือหลายๆคนบอกว่ามะตูมจะขึ้นโชว์ด้วยไหมคือจริงๆอ่ะฉันตั้งใจจะมาโชว์นะบอกก่อนคือมะตูมไม่ได้เป็นนักร้องใช่ไหมมะตูมก็ตั้งใจจะมาเต้นให้แม่ผึ้งด้วยแล้วก็เต้นให้คนในงานด้วยเผอิญแดนเซอร์ที่ดิวไว้ทั้งหมดติดโควิดตอนนี้ไม่มีใครเลยมีแต่มะตูมคนเดียว
ก็เลยจะไปเต้นคนเดียวเลย
เหลือเต้นคนเดียวเลยแล้วเต้นคนเดียวเลยหรือเรา cancel โชว์เลยหรือเราไปขอแดนเซอร์ที่อยู่ที่นี่เต้นกับเราด้วยเลยแต่ว่าอะไรเนี่ย
กล้วยทอดจ้ากล้วยทอด
อะไรเนี่ย
ทอดยายจุงจ้า
รายการทำด้วยกันแต่มายืนขายคนเดียวนี่เรียกร้องนี่ฟ้องร้องได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องบอกก่อนว่าเป็นปีแรกที่ตูมกับยายมาทำด้วยกันขายด้วยกันแล้วก็ใครก็ตามที่มาอุดหนุนหรือมาซื้อกล้วยทอดคุณยายของมะตูมนะฮะจะให้หยอดใส่ตู้นี้เลยใช่ไหม และรายได้เราจะนำไปทำบุญทั้งหมดเลย
อิ่มท้องอิ่มบุญ
อิ่มทองด้วยอิ่มบุญด้วยไม่บอกราคาอยากใส่เท่าไหร่ใส่เท่านั้น
ใช่
คุณจะใส่ร้อยใส่หมื่นใส่แสนแล้วแต่เต็มที่เพื่อแม่ผึ้งอยู่แล้วเพราะว่าเราสองคนก็เป็นลูกหลานคนสุพรรณตื่นมาทำแต่กี่โมงเนี่ย
โอ้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเตรียมของเนี่ย
เอาเป็นว่าใครอยากติดต่อบูธเราไปออกสัญจรที่ไหนก็ติดต่อกันได้ด้วย
ฟันขึ้นไม่รู้อะไร
มันเป็นควันขึ้นอ้าวยายก็ดูดิ ยายก็ควันขึ้นแล้วยายก็ดูดิ จ๋า อะไรคะซื้อกล้วยทอดเหรอคะอุ้ยมีลูกค้าแล้ว หย่อนเลยหย่อนเลยหย่อนเลยแม่ใหญ่มีลูกค้าแล้ว ลูกค้าคนแรก กล้วยชิ้นใหญ่มากเนี่ยเอาเผือกด้วยได้ไหมไม่เอาด้วยเอาแต่กล้วยอย่างเดียวรอสักครู่นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวกำลังจะได้แล้วใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าดูมายากลก่อนไหมคะตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ เดี๋ยวคอยดูนี้นะคะคุณลูกค้า ยายเสร็จยังเนี่ยลูกค้ารอ
เดี๋ยวรอก่อนลูกเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวยายทำให้อร่อยกว่าคนอื่นนะคะ
ยายน่าจะได้
เดี๋ยวยายทำให้
เอ้าทำไมกับยายดีอ่ะ ระวังร้อนนะคะคุณลูกค้าได้แล้วระวังร้อนระวังร้อนนะลูกระวังร้อนระวังร้อน ขอบคุณนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย อันนี้คุณหลิวจริยานะคะเมื่อกี้เดินมาทักแล้วกูจำหน้าไม่ได้ปกติเห็นคุณหลิวเขาจะเต็มองค์ทรงเครื่อง วันนี้คุณหลิวโชว์กี่โมงฮะ
2 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มตรงคุณหลิวโชว์2 ทุ่มปกติมาบ่อยไหมแม่ผึ้งอ่ะ
มาทุกปีเลย
ทุกปีแต่
มาทุกปี
เราหยุดไป2 ปีเนาะ
ใช่
ปีนี้ก็เลยแบบคึกคักมาก
ปีนี้เยอะมาก
คึกคักมากฉันขายเธอฉันขายกล้วยทอดจ้า
จริงป่ะเดี๋ยวฉันซื้อ
ไม่เงินทำบุญหมดเลยทุกบาท
จริงป่ะ
ใช่
อุ้ยโลดอนุโมทนาสา
สาธุนะแต่ว่าผู้ชายของหลิวที่มาด้วยหล่อมากเลยเอาไงดี
เฮ้ยอย่าเลยอ่ะ
เอ็กหลิวจะอุดหนุนกล้วยไหมถ้าไม่อุดหนุนจะแพนกล้องแล้วนะ
โนนโนน
โอเคหลิว thank you มากยู ตอนนี้นะคะเบรกการขายก่อนเพราะว่าทำพอทันค่ะลูกค้ามาไวมากไม่ต้องตะโกนเรียกแล้วนะพอเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย
เอาแล้ว
อย่าเพิ่งเรียก ตอนนี้ลูกค้ามาได้แต่อันนี้นะคะ
อิ่มท้องอิ่มบุญนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะทอดไม่ทันค่ะกระทะใบเดียวค่ะ
ทำไมจะทอดเหรอ
นี่นะฮะ ทำเองทุกขั้นตอนตื่นตั้งแต่เช้ามาทำแป้งตัดกล้วยตั้งใจทำมาก
หมายถึงพี่มะตูมหรอ
ยายอ่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
Are you ready? <laughs> You don't want to talk like that. What eh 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 what eh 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 what eh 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 what eh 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 what eh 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 what eh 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 เฮ้ย เอ๊ะคนละเพลงอ่ะเธออยากให้เขาเรียกเก็บลิขสิทธิ์อ่ะ มาได้เลยค่ะ
ลองไปกินดู ถ้าอร่อยแล้วก็
เอ๋กับผู้ชายไม่พูดเยอะอ่ะ
ฉันชอบผู้ชายอ่ะ
เฮ้ยชอบผู้ชายอีก เขามากับเมียเขาหรือเปล่าเราไปจีบเขาไปเรื่อยนะยายขอบคุณนะครับสาธุครับกิจการรุ่งเรือง
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะกระแซะกระแซะ
ยายทอดกล้วยไม่หยุดเลย
ขายดีไหม
เพิ่งจะเริ่มขายอีกรอบนึง เพราะว่าเราหนีไปซ้อมเต้น
ดูออกเลยเหรอว่าไปซ้อมเต้นมาเดี๋ยวก่อนโชว์เราขอต้องอนุญาตไหว้แม่ผึ้งตรงนี้ก่อนเพราะว่าจริงๆมันตูมมีโชว์เล็กๆครับแบบไม่กี่นาทีเองอะครับให้แม่ผึ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูแล้วกัน ก็บอกแม่ผึ้งเหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับว่าวันนี้เอากล้วยมาให้ยายเอากล้วยมาขายแล้วก็เอาเงินบริจาคให้วัดทั้งหมดขอให้ช่องดีเจมะตูมแล้วก็รายการยัยตูมเป็นที่รักเหมือนที่ทุกคนรักแม่ผึ้งขอให้บารมีแม่ผึ้งช่วยคุ้มครองแล้วก็ขอให้การแสดงเล็กๆของตูมวันนี้ที่เอามาให้แม่ผึ้งดูเนี่ยขอให้แม่ผึ้งชอบมี challenge หลายอย่างมากเนื่องจากแดนเซอร์ติดโควิด6คนตอนแรกตูมต้องหาแดนเซอร์ใหม่ตอนบ่าย 3เพื่อขึ้นเวทีตอน3 ทุ่มตูมต้องไปซ้อมทุกอย่างใหม่ที่ลานจอดรถแล้วก็โอ้ยมันมีหลายเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นมากแต่ว่าพอมาถึงวินาทีที่กำลังจะได้ขึ้นเวทีแล้วอะตูมรู้สึกดีใจมากที่แบบสุดท้ายก็ผ่านไปได้เหมือนแม่ผึ้งอะพยายามจะบอกเราว่าไม่ว่าปัญหาอุปสรรคจะเกิดขึ้นในชีวิตเรามากมายขนาดไหนอะถ้าเราตั้งใจแล้วมุ่งมั่นด้วยเจตนาบริสุทธิ์จริงๆอะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับยังไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับการแสดงของตูมบนเวทีว่ามันจะสนุกขนาดไหนเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ตูมผสมผสานอะไรแบบนี้เลยรอติดตามด้วยครับ
เชิญดีเจมะตูมครับเชิญเลยจ้าดีเจมะตูมครับเสียงปรบมือด้วยครับลูกหลานพี่น้องชาวทับกระดานนี่เอง
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง เพื่อนมันว่า ให้อา
It's the end of the month and the weekend. I'ma do myself, I'ma spend it on myself.
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ แต่เงินมีไหม
Take the money, making bank account number. Take the money, making bank account number.
รวยขอให้รวย
ปีนี้ปีแรกป่ะคะที่ยายมาเนี่ย
มาทุกปีแต่2 ปีที่ติดโควิดนี่ยายไม่ได้มา
อ๋อค่ะ
ก็เพิ่งมา
ปีนี้คือเรามาร่วมบุญใช่ไหมคะ
ใช่ร่วมบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาอุดหนุน
จากกำนันหนุ่มนะครับป่าโมดอ่างทองมีงานเลี้ยงงานวัน
อิ่มทั้งบุญอิ่มใจด้วย ก็คุณยายก็ต้องขอเชิญชวนทุกคนถ้ามีหน้าฟ้าใหม่มีใหม่มีแบบนี้ขอให้ทุกคนมาร่วมบุญร่วมใจกันที่นี่นะคะ
เอาละครับจากนี้นะเราก็ได้ทำโชว์ให้แม่ผึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ถ้ำนะที่เขาทำใหม่แล้วก็เป็นหุ่นแม่ผึ้งหุ่นที่ 13 ซึ่งเป็นหุ่นสุดท้ายที่เขาจัดทำนะครับเพิ่งเปลี่ยนชุดเลย และตูมก็ได้ถามทางทีมผู้จัดการว่าสามารถเนี่ยนำโต๊ะเครื่องแป้งสีแดงที่แม่ผึ้งชอบกับรองเท้าแดงมาถวายได้ไหมซึ่งเขาก็บอกว่าเอามาวางไว้ให้แม่ผึ้งได้เลย ถือว่าร่วมบุญด้วยกันสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะไป วันนี้ภารกิจถือว่าเสร็จสิ้น เป็นยังไง คุณยายนง
สนุกมาก
ทอดกล้วยตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
สนุกมากค่ะ
สนุกไหม มาอีกไหม
ได้สัก มาอีก
ทุกปีเลยเหรอ
ทุกปี
ทุกปีอาจต้องรอดูว่าปีหน้าเราจะมาไหมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ นี่คือจำนวนเงินนะฮะที่เหล่าบรรดาทุกคนที่มาร่วมงานนะฮะได้มาทำบุญร่วมกับเราก็คือ ซื้อกล้วยทอดยัยตูม เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ยายเป็นตัวแทนเนาะนำไปถวายเจ้าวาดวัดทับกระดานนะฮะน่าจะเป็นวันรุ่งขึ้นเนาะเพราะว่าวันนี้ดึกแล้วนะฮะก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุทุกคนนะฮะที่ทำบุญกับกลุ่มเราไม่ใหญ่อวยพรที่คนทำบุญวันนี้หน่อย
ขอให้ทุกคนที่ทำบุญนะคะมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ครับผมนะฮะและอย่าลืมนะฮะใครที่อยากจะมาแวะเวียนมาทำบุญจริงๆไม่ต้องมีงานอ่ะก็มาได้ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะมาสักการะแล้วก็ไหว้แม่ผึ้งพุ่มพวงนะคะเป็นราชินีลูกทุ่งในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศนะฮะวันนี้เราสองคนสนุกมากๆและขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดอะไร
กระดิ่งกริ๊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 ง
วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ยอมเหนื่อยเลยคนนี้ฮะ
ยังดีดอยู่เลย
เออ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึง